วันนี้นัดเจอกับคุณสามีที่ซัมสวยโปนะคะ เพราะว่านางอยากจะดูรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกคน เลิกงานแล้วนางก็ตรงดิ่งมาดูรถเลยนะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยเขาปิดวันอาทิตย์แปลกปะที่ฮ่องกงแปลกนะ ถ้าแบบเป็นกิจการแล้วปิดวันอาทิตย์เนี่ยมาถึงก็คือแบบเกือบจะปิดร้านแล้วนะคะ ร้านก็คือกระทัดรัดสไตล์ฮ่องกงมีโชว์รูมด้านหน้าที่แบบเอาไว้โชว์รถมือสองนะ รถที่เราใช้กันนะคะคันเก่าก็คือเราขายไปแล้วนะ เพราะว่ามันพังบ่อยนะคะ แต่ถ้าแบบจะซื้อคันใหม่อะราคามันก็ประมาณ 40,000 ดอลลาร์นะทุกคนก็เลยแบบดูเป็นมือสองดีกว่า อีกอย่างเราไม่มีที่จอดดีๆนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าซื้อมือหนึ่งมามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แล้วคือจะบอกว่าชีวิตที่ฮ่องกงอ่ะไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวเลยเธอ คือแบบว่าทุกอย่างแบบว่าสะดวกสบายมากกับการขนส่งสาธารณะ รถอะไรต่างๆ มาตรงเวลา มีรถมอเตอร์ไซค์ไว้สักคันมันก็อุ่นใจไง แต่อย่าไปพูดถึงรถยนต์นะคะ ค่าจอดแบบมหันต์มาก ตอนแรกคิดว่าพี่แกจะมาดูเฉยๆ สรุปก็คือจ่ายตังค์เสร็จสรรพโดนไป 20,000 เหรียญจ้ะ เสียเงินสบายใจแล้วนะคะ ไปหาอะไรกินกัน ช่วงนี้ก็คือจะตกแต่งและลานตาไปด้วยโคมไฟต่างๆนะคะ เพราะว่าเทศกาลสำคัญกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ นั่นก็คือ Mid Autumn Festival หรือว่าจงเชาจิในภาษากวางตุ้งนะ นี่นะคะเรามาถึงแล้วร้านที่เราจะมากินวันนี้ นั่นก็คือเหล่าซัมเก ลูกค้าเยอะมากไม่กล้าถ่ายบรรยากาศด้านในให้ดูก็คือดูประมาณนี้ละกันเนาะเมนูก็คือเป็นภาษาจีนล้วนจ้ะแน่นอนว่าร้านไหนขายดีในฮ่องกงก็ต้องมีการตาบถอยนะหรือว่าเป็นการแชร์โต๊ะร่วมกันนะอันนี้เป็นหวันทันหมิ่นนะคะ ก็คือเกี๊ยวคำโตมากส่วนของกุ้งสั่งเป็นกันหลามฮาจีโลหมิ่นนะคะ คือแบบดีมากทุกคนถ้ามาร้านนี้ก็คือให้สั่งเมนูนี้นะคะ เป็นบะหมี่แห้งที่แบบเสิร์ฟมาพร้อมน้ำขลุกขลิกกับพวกเนื้อตุ๋นนะคะ และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีหัวไชเท้าดองให้ด้วยนะ ระหว่างที่กินไปนะคะ ก็คือลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยใครมาก็อย่าลืมแวะมานะ